Last player standing. One enemy remaining.
สองตัวครับสวย ตัวนึงอยู่ไหน โอเคฮะ สวยครับผม เก็บหมด เออ มาดิ
Stop me.
สุดยอด เกือบแล้ว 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 สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่ผม gongza นะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่ในเกม Valorant กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับเราก็มากับตัวละครที่เป็น Duelist กันอีกแล้วนะครับสำหรับ RAZE นะครับผมก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มี Ultimate ที่เรียกได้ว่ายิงไปทีเดียวนัดเดียวจอดหน้าทิ่มเลยนะครับก็มี skill ที่ค่อนข้างดูเดือดเลือดพล่านนะครับทั้งเอ่อโดรนทั้งระเบิดแล้วก็ระเบิดที่เป็นระเบิดแล้วมันกระจายโอ้หลายระเบิดเลยนะ ultimate ก็เป็นระเบิดนะครับโอเคไปฮะลุยเลยแล้วกัน โอเคครับผมเรามาอยู่ฝั่งกันกันก่อนครับเดี๋ยวผมซื้อปืนก่อนแล้วกันกระบอกนี้แล้วกันฮะก็ skill ของ RAZE นะครับก็ skill แรกครับเป็นติดตั้ง Boom Bot ก็คือเป็นเออเป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่จะสามารถเดินหาศัตรูถ้าเกิดศัตรูจะเดินไปหา แล้วก็พอใกล้ปุ๊บก็ระเบิด แต่ว่าศัตรูก็สามารถยิงพังได้นะครับหรือ skill ต่อไป skill เอ่อ blast blast pack นะครับก็เป็น skill การโยนระเบิด สามารถระเบิดเพื่อให้ตัวเองลอยได้ หรือว่าโดนศัตรูก็ได้นะครับ skill E ครับเป็น skill ปาระเบิดมือคือพอระเบิดไปแล้วมันก็จะมีการเด้งออกไปประมาณ สี่ห้า ลูกครับแล้วก็ ultimate ครับ Showstopper เป็นหยิบเหมือน อาร์ พี จี มายิงนั่นเองนะครับง่ายๆนะครับโอเคเราจะเราควรซื้อเจ้านี้ไปนะครับตังหมดแล้วนะครับหุ่นยนต์นี่ดีนะครับมันทำให้เรียกได้ว่าเออตรวจสอบศัตรูอ่ะมันทำให้แบบใครมาอย่างเงี้ยเราเราสามารถสแกนศัตรูได้นะครับแล้วเซจเราไม่อยู่แล้วฮะโอเคน่าจะเข้า B ครับเท่าที่ผมมองนะเพื่อนเราน่าจะไม่อยู่นะครับเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยโยนไปก่อนไหมโอเคมันเด้งชิงได้นะครับตัวนี้ถ้ามันเจอศัตรูมันจะวิ่งไปหานะครับโอเคเลยเพื่อนบุ้มสวยครับศพแรกผ่านไปฮะ
Spike planted.
โอเคแพนไหนอะแพน A เหรอแพน A ครับเสียงไม่มีครับแพน A จริงนะครับโอเคเราขึ้นมาข้างบนครับตอนนี้ไม่มีศัตรูครับ
One enemy remaining.
โดนหัวครับ ได้เพื่อน ได้แล้ว โอเคสวยครับ แก้ทันพอดี very good เกือบแล้วโอ้โหเลือดผมเกือบหมด
Love explosions.
เมื่อกี้โยดโดดลงมานี่ <laughs> เกือบตายฮะ โอ้ สุดยอดยิงอยู่สอง คน
What do you say, drone? Ready to stretch your wings?
เรียกว่าเกม แรกเกมแรกไปฮะ เราไปกันตรงไหนกันดี ผมมากัน A เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เซจมาแล้วนะ เห็นจากแผนที่ มาครับ เราเล่น snipe กันบ้างดีกว่า เออ snipe เป็ด snipe เป็ด เรียกว่า snipe เป็ดไหม snipe แบบไม่แรงอ่ะ โอเค เล็งมาเล็งรอไว้ก่อนแล้วกันครับเผื่อมีศัตรูเดินมา สวยครับ อึ๊บ มา snipe ไม่แรง โอเค ครับ
One enemy remaining.
โอ้ สวยครับ คือสไนนี้มันเล่นจุด A ได้ดีครับ เพราะว่าเล่น snipe จุด A ได้เพราะว่าเรามีจุดให้ยิง เพราะศัตรูต้องเดินมาไง สุดยอดครับ โอ้ โซว่าสแกนไปแล้วไม่มีคนแล้วเพื่อน ไม่รู้ไปไหนแล้วฮะ ไม่รู้เจ็ตไปไหนแล้วตอนนี้ เดินหน้าตามหาเจ็ตครับ แล้วผม snipe ไปผมจะตายไหมเนี่ย เจ็ตอยู่บ้านเหรอ ไม่อยู่ครับ ไม่ได้ เอ เอฟ เค นั่นไง นั่นไงเพื่อน เบิดไปเลย เออ โอ้โห อะไรมันจะคำนวณระเบิดมาเทพซ่าขนาดนี้ทุกคน <laughs> เออ โอ้โห ปลาแบบ
Paint?
คูคู
Check. Charges? Check.
ไปครับ
Brakes?
โอเค เล่นที่เดิม ครับ
Nowhere in sight.
ไม่ต้องคิดเยอะ เล่น snipe แล้วเล่นที่เดิมดีกว่า จริงๆ snipe เอาตังค์ไม่พอครับ <laughs> โอเค เพื่อนเรากัน B หมดเลยเหรอ เพื่อน snipe เราอยู่ตรงนี้นะครับ มาทางเดินหรือเปล่าฮะ เล็งรอไว้ก่อนครับ คือมันสามารถมาได้ทั้งทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ ตรงนี้จริงก็เล่น C ได้นะ โอเค ยังอยู่ตรงนั้นกันอยู่เลยฮะ ยังไม่ดันมาเลย เห็นจาก minimap นะฮะ
Spike planted.
ระเบิดวางแล้วครับ วาง C ครับ อย่างนี้ แล้วผมมี snipe ด้วยดิ บ้าเอ้ย ต้องเก็บ ต้องเก็บไอ้นี่เพื่อนละ เดี๋ยวเราโยนโดรนให้มันไปดูก่อนนะฮะ
Go get 'em.
โอเคฮะ reload ปึ๊บ พังไปก่อนครับ ตายครับ
Got one!
Showstopper มาละ อู้ไม่ทัน
Last player standing.
เลือดโหลดไปแค่ยี่สิบเก้าเอง ไม่เป็นไร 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 เสียดาย เมื่อกี้ถ้าใช้ ultimate ก็ ก็ไม่คุ้มครับ ดีแล้วผมดีนะผมไม่กด ultimate เมื่อกี้
Now I know how annoying my healing can be.
โอเคครับ เอา snipe เลยดีไหม เป็นคนที่รู้สึกตังค์ไม่ค่อยพอ <laughs> ซื้อดีตังค์หายไปเยอะเลย เอ้ยเล่นได้เล่น snipe ได้แต่ผมเล่น snipe ดีกว่าแล้วเราไปอยู่จุด C ดีกว่าทุกคน เล่นตรงนี้แล้วกันฮะ ตรงนี้น่าจะยิงได้อยู่ มาปะครับ เอ้าเพื่อนโดนอะไรวะน่ะ โหเต็มเลยเพื่อน
Bomb buddy out.
โอเคฮะ สวยครับผม เอ้ยเอ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นเย็น โอ้ยบ้าเอ้ยผมยิงไม่โดนอ่ะ ใจร้อนไปหน่อยเมื่อกี้ เสียใจเลยวะ อุตส่าห์ได้นั้นแล้วเมื่อกี้ได้สองตัว นี่
One enemy remaining.
สวยเลยนะโอเคเพื่อนดูดเลือดแล้วครับ คิดใจร้อนไป ใจเย็นครับกล้องซ่าบอกตัวเองเนี่ยนะฮะ <laughs> พี่ยังยิงทันนะเมื่อกี้ กี้ดันเดินไปหน่อยครับเลยยิงไม่ทันนะ แต่น้อยก็รู้ระเบิดตกตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะอย่างน้อยก็ยิงตัวระเบิดตายนะครับ ตอนนี้ก็การจุด C กันเลยครับ ตอนนี้ก็ นั่งรอนะครับสามสิบหกวินาทีนะครับ โล่ไม่มีด้วยนะครับถ้าโล่มีนี่การ ฝั่งนี้ได้ก็น่าจะสบายอยู่นะแต่ว่าไม่มีโล่นะครับ
Thirty seconds left.
ยังไงกันดีนะครับตอนนี้ได้แต่เล็งรอครับเจ็ตมาแล้วครับ เจ็ตมาทางขวาครับเพื่อน
Last player standing.
มีการเดินหลบออกมาพอดีครับเหมือนจะดักระเบิดครับและเจ็ตน่าจะรู้ตัวครับผมว่า แล้วแล้วไปเล็งเฉยเฉยเลยครับโอ้โหเมื่อกี้อยู่ดีไม่ว่าดีไปเล็งซะงั้นครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่เล็งนะผมวาดได้ครับ
Together, we will bury them under their transgression.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เล่นแล้วครับสไน <laughs> ยิงแล้วใจร้อนผมเนี่ย โอเคครับ เล็งรอนี้ก่อนแล้วกันฮะเผื่อมีตัวมา โอเคมีตัวมาจริงครับ ไปเลยเพื่อน ไป เลยเจ้าหุ่นน้อย
Bomb buddy out.
ว่าเอ้ยอุตส่าห์กดหุ่นมา โอเคมาตรงนี้ครับอัลติเมทเลยกันนะ
Comes the party!
โบ๊ะไปครับหนึ่งตัวสวยครับ
Dead!
There.
เอ ครับ
Spike planted.
อยู่ เอ ครับ โอ้ my god เจ็ตเหมือนจะขึ้นมาด้วยนะ สวยครับ
Satchel out. Satchel out. Get out of my way!
อยู่ไหนวะ โอ้ my god โอ้ยโดดมาแล้วไม่ทันครับ
Last player standing.
หกสิบหก damage เท่านั้นครับ ทันไหมครับ ไม่น่าจะทันนะ
Still inside.
แล้วไป
One enemy remaining.
โอ้สวยอยู่ ดูดเลือดไปแล้วยังไงดี น่าจะไม่ทันครับอ๋อไม่ทันครับ เดินหนีดีกว่าครับตอนนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอดไหมรอดอยู่ครับ แม่ so sad เลย so sad เลยผม มาลุยกันต่อครับ มันจะมีคนหลุดด้วยนะฮะ บิมโซหลุดไปแล้วครับทุกคน วิธีการสแกนของโซว่าครับตอนนี้ อยู่ขวาหรือเปล่าฮะ ขวาก็เคลียร์เหรอ ไป A ครับ สภาพนี้ฮะ A เยอะด้วยครับ เพื่อน อุ้ยบ้าเอ้ย เปลี่ยนปืนพอดี อ้าวได้สองหัวเฉยครับ
Imposter kill.
กีก็เลือดหายไปร้อยนะครับ ก็ก็ถือว่าโอเคฮะ ถือว่าไม่แย่ อย่างน้อยก็ยิงได้ฮะ ระเบิดตกด้วยฮะ โดนที่หลุดไปแล้วนี่คือไม่ต้องดูแล้วครับ ดูไม่ได้ฮะ
Your duty is not
ชุบมา แล้วครับชุบเพื่อนมาแล้วหนึ่งคน โอเค ดูดีอยู่
Back where I belong.
Revealing area.
Traveling area สแกนครับโซว่าฮะ ตอนนี้ เหมือนจะเจอมาแล้วครับ เหมือนจะมาครับฝั่งขวาครับเพื่อน อ้าว โดนเจ็ตยิงครับ
One enemy remaining.
สวยครับไม่ดูดเลือดแล้วฮะ ดูด เอาดูด คือมันดูดพลาด ฮะ ดูดแล้วเดินหลบครับ
Thirty seconds left.
คือมันต้องดูดให้เต็มนะครับ ถ้าดูดไม่เต็มนี่มันจะไม่สามารถ เรียกว่าไง มันไม่ มันไม่สำเร็จอ่ะ เออ นะครับ โอเค น่าจะรอครับ ผมว่ารอวางฮะ สภาพนี้ ไม่น่ารีบเดินเลย โอ้สวยครับ
I've survived much worse than you.
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วฮะ โอ้เมื่อกี้เกือบแล้วนะ นิดเดียวเองฮะ
They couldn't kill us.
ไปครับ
Now they're dead.
มีคนหลุดไปแล้วงั้นเก็บ ultimate เลยแล้วกันฮะ <laughs> ไปครับผมลุยไป สี่คนก็สู้ได้ ไปลุย โอเคมาฮะ เล็งเทมของเราฮะ ผมว่าสี่
There.
ลืมปล่อยหุ่นเลย <laughs> ยังไม่เจอฮะ
Go get 'em.
ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ เหมือนเดินกลับครับ โอเค มีตัวเดินมาฮะ บ้าเอ้ย โอ้โห timing ดีอีกแล้วครับผม timing แย่มากเมื่อกี้
Spike planted.
สวยอยู่
Last player standing.
โอ้กำลัง reload พอดีเลย ultimate เข้าไหมครับ โยน
Still in sight.
reload ไอ้ยายังไงดีครับตอนนี้ สวยอยู่ครับ ข้างหลัง โอ้โห ทั้งหน้าทั้งหลังเลยฮะ อ่ะ เราจะสู้เต็มที่ครับทุก
We are strong because we are together.
คน เราจะไม่ยอมแพ้ ultimate เราเก็บด้วย
Don't forget that.
ไม่ให้คนอื่น สุดยอด มา ดักตรงนี้กันต่อฮะ โซว่ายิง skill มาครับ เสจยิงมาด้วยฮะ ผมนี้ไม่เห็นเศษอ่ะ ตายครับ
Here comes the
ultimate แล้วกันฮะ มา ไปครับผม ไม่ได้ด้วยนะฮะ โดนไป
Get him. You will not kill my ally!
มีฮิวไหม เพื่อน โอ้ย ultimate ด้วยว่ะ
Enemy spotted.
สวยครับผม
Spike planted.
Enemy.
Last player standing.
Get out.
One enemy remaining.
สองตัวครับสวย ตัวนึงอยู่ไหน โอเคฮะ สวยครับผม เก็บหมด เออมาดิ
Like you could stop me.
สุดยอด เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว
Ah, shame.
very good
I love explosions.
เออ สุดยอดครับผม โอเคฮะลุยกันต่อฮะ ที่ผมกด skill Q ผิด <laughs> กดไปสองรอบเลยผม โอเคอ๋อไม่ถึงฮะ ไม่ถึง ผมก็นึกว่าถึงแล้วเนี่ย โอเค เพื่อนเราเล็งอยู่ฮะ เล่น A หรือเปล่าครับ A ครับ เพื่อนเก็บ A ไปแล้ว โดนหัวเฉย
Bomb buddy out.
โยนไปก่อนครับ โอเค สวยครับ
Last player standing.
Here comes the
โอ้ ultimate แล้วยิงไม่ทันนะ so sad เลยผมโอเคฮะ มากันที่เดิมของเราครับตรงนี้ มุมดี เจอหนึ่งตัวครับ ยิงโดนไหมนะเพื่อน ไม่น่าโดนครับ
The hunt begins!
เดี๋ยวบอกไว้ก่อนครับ
There.
มีตัวหนึ่งอยู่นี่ฮะ
Bomb buddy out.
โอเคฮิวไปก่อนฮะ สวยครับ อ้าวระเบิดตกตรงนี้ด้วยครับ อุ้ย
Last player standing.
ยิงโดนไปนั้นด้วยฮะ
Revealing area.
ไม่ทันนะเมื่อกี้อ่าโห ultimate ระยะหมดแล้วฮะ เรน่าดิ และโอ้โหไม่ไหวฮะมาทุกทางแบบนี้ฮะ ยังสู้กันต่อได้ครับยังสู้กันต่อได้มามาจะไม่ยอมแพ้ โอเคปล่อยหุ่นก่อนเลยดีไหม
Okay.
เย้ยเพื่อนใจเย็น ไม่โดนเหรอไอ้บ้าเอ้ยผมยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ เพื่อนมาฮิวหน่อยไหม
There.
เพื่อนมีฮิวไหมครับเพื่อน
Ciao.
โอเคได้ตัวนึงฮะ ตายครับ เข้าไปก่อนฮะ โอเค เควัติเมตก่อน โอเคระเบิดตกครับ เจ็ตน่าจะมาฝั่งนี้ครับ
One enemy remaining.
สวยครับ
Three for me.
โอเคเออปืนนี้ดีมากเลยทุกคน ขึ้นไปข้างบนดีไหม มันตกตรงนี้นี่หว่า
Thirty seconds left.
เพื่อนกดโดรนดูแล้วนะครับ เห็นแล้วฮะ อยู่นี่ก็ได้เพื่อนอยู่นี่ก็ได้ สวยครับ
Still here, amigo.
Very good sniper เอามาหน่อยแล้วกันไหนๆก็ <laughs> จะยิงโดนไป นะ
Last round in the half.
โอเคฮะมาเล็งรอฝั่ง ซีครับตอนนี้ ตายครับ ไม้เปล่าเพื่อน Reloading
Nowhere to run!
Ultimate มาว่ะ มาเล่นฝั่ง A ครับ สวยอยู่ โอเคไม่มีฮะ เหลือโอเมนกับโซว่าครับ เหมือนโซว่าจะยิง skill มา โยนไปก่อนครับ
Okay.
ใส่เพื่อนชุบแล้วครับ น่าอยู่ฝั่งซ้ายครับ เขาได้ยินเสียงนะ
One enemy remaining.
อ้าวอุตส่าห์ ultimate มา สวัสดีครับ วู้ฮู้ ฮ่าฮ่าเจอบาซูก้าเข้าไป โอ้สูสีนะเนี่ย
That was good.
Switching sides.
สลับฝั่งครับ มาลุยกันต่อ จริงๆ ถ้าเกมนี้บอกไว้ก่อนนะ ถ้ามันแพ้นะ ถ้าผมแพ้นะ ผมก็น่าจะเอาลงครับ ผมรู้สึกว่าผมเล่นเต็มที่มาก <laughs> ผมเล่นได้ดีมากครับผม <laughs> มาครับ เตรียมลุยกัน เออ บอกไว้ก่อนนะ เกมนี้สามารถรายงานได้นะครับ คนที่ เอ เอฟ เค อะไรแบบนี้นะครับ อืม รายงานกันได้นะทุกคน ใครออกจากเกมนะ รายงานได้เลยนะฮะ โอเค บอกไว้แค่นั้นแหละนะครับ โอเค มีตัวอยู่ทางนี้ครับ ได้ยินเสียงอยู่ โดดลงมาเมื่อกี้ฮะ สวยครับ โอเคงั้นเราไปที่จุด ไปสิเพื่อน โอ้ยบ้าเอ้ย
Last player standing.
พลาดเลยพลาดเลยมุมนี้พลาดเลยฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาฮะเราไปซีกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวผมกดไอ้นี่เลย เจ้าหุ่นของเรา ไปเลยเพื่อน
Bomb buddy out.
กดหุ่นแล้วไปแล้วครับ ให้ให้ไปสแกนก่อนนะฮะ โอเคเคลียร์ฮะ planting โอ๊ต
I have the spike.
plant planting เลยล่ะ เคลียร์ไหมล่ะทุกคน โอ้โห
Last player standing.
มุมมันดีมาก มันคือนั่งเนียนมากเลยครับพอโอ้ พอมา plant นี่คือเก็บหมดเลย เสียใจเลยไม่ได้ไม่ได้เช็คตรงเมื่อกี้ครับ โซแซดเลยอะเกมนี้เมื่อกี้ เอามาเอามาเอามา เราจะไปจุดเดิมครับ เราไม่เข็ดครับทุกคน <laughs> เราไม่เข็ดอ่ะผมไม่เข็ดอ่ะ ไปเลยเพื่อน
Bomb buddy out.
อุ้ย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 มีการโยน มีการโยนมา แต่เนี่ยมีตัวอยู่ครับ เมื่อกี้เห็นนะฮะ มีตัวอยู่ครับ
There. Satchel out. Satchel out.
เออสองสองลูกไปดิเพื่อน ไหนแล้ววะไม่อยู่เหรอ เมื่อกี้เมื่อกี้โดนมันไปไม่ใช่เหรอ เอ๊ะผมหมดใส่ผมตาฝาด
Enemy spotted. Spike planted.
นะครับผม
Get out of my way!
บ้าเอ้ย
Last player standing.
Here comes the party!
เออไปไหนวะ อู้อู้หูเยอะมาก ultimate มาผมยิงลงพื้นแล้วเมื่อกี้นะ เพราะว่าต้องใช้ปืนหลักครับ อ่า มาแต่ยังไงก็สู้ไม่ได้ครับ มันมาสามสี่ตัวอย่างนี้เลย เออ โอ้ my god หกต่อเก้าแล้วตอนนี้ อ่ะยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ ได้อยู่ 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 มาเล่นตรงกลางกันบ้างดีกว่าฮะ จุด B บ้างดีกว่า ให้มีตัวอยู่ทางนี้ครับ
There. Go get him.
ปุ้มสวยครับยืนนิ่งอย่างนี้
Spike planted.
ตายครับโอ้ my god นั่งเนียนแล้วครับตอนนี้ สวยครับ ได้ไหมเพื่อนมีฮิวไหม
Satchel out.
เออ
Last player standing.
Satchel out.
One enemy remaining.
สวยอยู่เพื่อน
Three for me.
แก้เหรอเพื่อนฮะ เพื่อนแก้เหรอครับผมวู้
Still here. See? You're stubborn.
ลุ้นจริงๆครับวันนี้ <laughs> โอเคเล่นจุดกลางเหมือนเดิมดีกว่าครับโอเคขวามีฮะตายครับ
Go get him.
โยนถุนไปก่อนแล้วกันฮะเอาหมวดตามด้วยโอเครีโหลดปึ๊บโอเควาง ครับ
Spike planted. Here comes the party!
ตายครับผม
Blow you up!
ตายครับ
Three for me.
โอเค
Satchel out.
One enemy remaining.
Satchel out.
สวยครับผม
Out.
โอ้สุดยอดอะไรมันจะดุเดือดเลือดพล่านขนาดนี้
Says.
โอเคฮะลุยกันต่อครับ
Enemy spotted.
มีเปล่าโอ้มีครับ
Bomb buddy out.
โอ้โอเม ultimate อะบ้า เอ้ย
Last player standing.
Satchel out.
สวยครับ
Satchel out.
ปืนกลมาก่อนแล้วกันฮะซ้ายมาขวามีเลยอะ
Three for me.
อ๋อไม่ไหวฮะเลือดไม่มีฮะผมคิดโดนไปร้อยห้าด้วยนะโอเคโอ้ยวันนี้เล่นเต็มที่แล้วทุกคนดูเดือดอยู่ดูเดือดอยู่มาฮะลุย โอเค
Nowhere to run!
ultimate มาครับ
Bomb buddy out.
บ้าเอ้ย อ๋อ ultimate มาด้วยว่ะ โอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอะเมื่อกี้
Enemy spotted.
ไม่ไหวอะโอ้โหเมื่อกี้มุมเมื่อกี้มุมแย่มาก
Last player standing.
Bullseye.
ข้างหลังมาเพื่อน เอายังไงดีครับอารมณ์เดียวกับผมเลยตอนนี้ <laughs> เออโซว่ายังไงดีครับเกมนี้ผมบอกนะผมแพ้ผมก็น่าจะเอาลงนะครับผมบอกไว้เลยนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเล่น ได้
Revealing area.
เล่นได้ดีแหละนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ มาดู gameplay นะครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับสวยครับ
Three gone.
เก็บไปสามแล้วครับ ซ้ายมาฮะ โอ้ยเลือดไม่มีนะเมื่อกี้ถ้าเลือดถ้าเลือดเต็มผมว่าน่าจะได้อยู่นะ โอเคครับโอเคโอเค เราควรไป A กันบ้างไหมฮะ หรือว่าเพื่อนอยากจะอยู่จุด B น่าจะอยู่ B แหละนะครับสภาพนี้ เพื่อนยังอยู่จุด B อยู่เลยนะครับน่าจะโซว่าน่าจะเล็งตรงนี้รอนะฮะ ได้อยู่ครับได้เฉยเลยครับ
Here comes the party!
บ้าเอ้ยได้ครับเออไงล่ะ ได้แบบงงๆอ่ะผมบอกเลย แล้วเศษเราตายแล้วด้วยดิ โอเคโยนไปก่อนฮะ อุ้ยอ้อมหลังมาอีกแล้ว
Last player standing.
เออ ไม่เป็นไร คือมันเยอะ กว่าเราตัวหนึ่งครับ
Match point.
You're up.
<laughs> แต่ที่ผมก็เล่นได้เต็มที่นะทุกคนผมบอกไว้ ก่อนเลย
Going back in.
มา โอเคเราจะกดสไนมาแล้วตอนนี้ อู้ยิงไม่ทันครับเห็นแล้วนะ นะครับเขาเห็นแล้วก่อนนะเพราะเขาเขาตั้งรับ เราไง
There they are.
ศัตรูเราก็เห็นแล้วครับ จะไหวไหมครับสามต่อห้าฮะ
Enemy spotted.
ultimate เราไม่ใช้เลยเหรอ เข้าหัวครับ
On target.
โอ
Last player standing.
้ สุดท้ายครับ ต้องใช้ชุบชีวิตแล้วล่ะ เอา ไม่ทันครับไม่เป็นไรครับ
Defenders win.
แพ้ไม่เป็นไรครับผมรู้สึกว่าผมเล่นได้เต็มที่มากครับเกมนี้นะครับแม้ว่าจะแพ้นะครับก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสครับเกมมันต้องมีแพ้มีชนะอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราเล่นได้ดีผมรู้สึกว่าเอ้ยโอเคนะครับเนี่ยเราเก็บไปทั้งหมดสามสิบห้า kill ครับ ดุเดือดกันไปนะสำหรับ RAZE นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คือมันเล่นมันอ่ะมันเล่นมันจริงครับ ultimate นู่นนี่นั่นยิงตุ้มตามโหดูเดือดอ่ะเออเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นมันจริงครับก็ น่าจะอันดับหนึ่ง เพ <laughs> ราะว่ายิงเยอะสุดเลยสามสิบห้า kill assist ห้า ตาย สิบสี่ ตายมากกว่าแต่ว่าฆ่ามากกว่า ห้า ตัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคเล่นได้ดีครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ RAZE นะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่สนุกดีนะ ผมชอบนะ เออ ก็ไปชอบทุกตัวแหละนะครับ คือตัวละตัวมันมีมันมีเขาเรียกว่าไง มันมีความสามารถพิเศษแต่ละแต่ละตัวที่แตกต่างกัน และทุกตัวมีประโยชน์หมดนะครับ ไม่ว่าจะหยิบมาแบบไหนมีประโยชน์หมดนะครับไม่อาจจะมีมากหรือมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับ map ด้วย แต่ว่าทุกตัวมีประโยชน์หมดแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้คงมีแค่นี้ฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้gongzaนะผมสำหรับวันนี้เอาไว้ที่ไว้แค่นี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย